จังหวัดนครปฐมจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคลองเจดีย์บูชา เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายกเหล่ากาชาดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคลองเจดีย์บูชา ที่บริเวณประตูน้ำชลประทานคลองเจดีย์บูชา ตำบลบางแก้วฟ้า อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เพื่อส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนค่ะและประชาชนเกิดจิตสำนึกในการทำความดี สร้างการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม พัฒนาภูมิทัศน์ ตัดแต่งกิ่งไม้ ตัดหญ้า กำจัดผักตบชวา ขยะและวัชพืช ภายในคลองเจดีย์บูชา ให้มีความสะอาดสวยงาม พร้อมเติมจุลินทรีย์และ EM Ball เพื่อปรับสภาพน้ำให้มีคุณภาพดี มีความสะอาดอย่างต่อเนื่อง โดยได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาปฏิบัติให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมต่อไปค่ะ